แฮชแท็กตัวไหนที่เราใช้ไปแล้วมันผิดกฎถูกมองเป็นสแปมนะครับ แฮชแท็กตัวที่เป็นยอดฮิตยอดนิยมที่เขากำลังฮิตอยู่นะครับตอนนี้ที่ถูกมองเป็นสแปมนะครับที่เป็น keyword ตอนนี้ทาง Facebook นะครับทาง Facebook นี้จะมองเป็นคำซ้ำคำซ้ำกับคนอื่นคำซ้ำหลายๆครั้งนะครับที่แชร์ลงกลุ่มจะถูกดักเป็นสแปมอันนี้เป็น เป็นเรื่องจริงนะครับจะถูกมองเป็นสแปมโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเราใส่แฮชแท็กที่สำคัญก็คือแฮชแท็กตัวนี้นะครับแฮชแท็กตัวนี้คำว่า ริวนะครับคำว่าริวนะครับพี่น้องพี่น้องคงไม่รู้มาก่อนใช่ไหมครับว่าแฮชแท็กคำว่าริวตัวนี้นั่นเวลาเราแชร์ลงกลุ่มแล้วจะถูกดักเป็นสแปมจากทาง Facebook นะครับไม่ใช่แอดมินเป็นคนตั้ง keyword ตัวนี้ให้ดักเป็นสแปมเพราะว่าคำว่าริวนี้ทุกคนที่มาสร้างคลิปสร้างวิดีโอก็จะใส่แฮชแท็กคำว่าริวนะครับคือตัวนี้คือแฮชแท็กยอดนิยมที่คนมักใส่และก็แชร์ลงกลุ่มตัวนี้นะครับก็จะถูกดักเป็นสแปมและอีกอย่างนะครับแฮชแท็กคำว่าริวนี้ใส่ได้ครับใส่ได้แต่ว่าการแชร์นั้นจะแชร์อยู่ในหน้าโพสต์ของตนเองหรือแชร์ข้ามเพจหรือโปรไฟล์ไม่ผิดกฎอันนี้เป็นการแชร์